วิธีทำดอกลิลลี่และเกสรอีกหนึ่งแบบ ใช้ลวดกำมะหยี่ 5 เส้น ม้วนด้วยตะเกียบ เพื่อเป็นเส้นหลักในการบิดม้วน และเป็นขอบของกลีบดอก ดึงยืดทั้งหมดออก เตรียมไว้ 5 อัน เพราะว่าเราจะทำ5กลีบ และใช้ลวดกำมะหยี่ตัดครึ่งอีก 15 ชิ้น แล้วนำมาพับครึ่งอีกครั้ง ได้ครบแล้วนำเส้นที่พับครึ่งมาเรียงกัน 3 ชิ้น แล้วนำเส้นหลักที่เราม้วนยืดไว้มาคล้องบิด 2 รอบ พับกลับลงมาบีบให้ชิดกัน แล้วม้วนอีก 2 รอบ วิธีม้วนเหมือนเดิมเลยค่ะ ไล่ระดับลงมา จากนั้นถ้าใครชอบแบบรีดให้นำมารีดและตกแต่งในขั้นตอนนี้ วันนี้เราตกแต่งใช้โทนสีชมพู เราจะทำเกสรสีชมพู และปลายเกสรสีเหลือง นำลวดกำมะหยี่มาตัดให้ได้ 10 เซน เตรียมไว้จำนวน 5 อัน จากนั้นเราใช้ไฟแช็กลนให้มีขนาดเล็กลง เหลือไว้ตรงบริเวณที่จับเพื่อติดกาว วิธีทำปลายเกสร เราใช้ลวดกำมะหยี่สีเหลืองวัดขนาด 1 เซน พับครึ่ง แล้วนำมาลนด้วยไฟแช็กเพื่อเก็บรายละเอียด ทากาวติดประกอบ จะได้เกสรลักษณะตามนี้ นำทั้ง 5 ชิ้นมาติดเข้าด้วยกัน แล้วนำมาประกอบกับกลีบดอก ดอกลิลลี่ทำได้หลายแบบ แบบนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ทำง่ายและออกมาสวย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และในคลิปต่อๆไป เราจะนำวิธีการทำดอกลิลลี่แบบอื่น มาให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะคะ